เดี๋ยว
เดี๋ยวตรวจต่อหน้านะตรวจต่อหน้า
บัตรที่ไหน บัตรตัว
บัตรอยู่ในนี้ไหม
ชื่ออะไร
เดี๋ยวเอาอีกอันพี่ใส่ถุงมืออันกันใส่ถุงมืออันกัน
โทษนะใส่หมวกนะ
แล้วครับ
รถไหนอ่ะ
รถเอมาแล้วรถ
ดูเราดูเจ้าหน้าที่ตรวจค้นนะ
เราไปดูเอาดูเอา
ไปไหนเนี่ย
ผมเนี่ยจะไป ที่เข้า ที่
เท่าไหร่เอามาเท่าไหร่ พูดต่อหน้าเลย
จริงๆพี่
เอาเท่าไหร่เอามาเท่าไหร่
อันนี้ผมมา เนี่ย เขาให้ผมเอามาเนี่ย
เท่าไหร่
รู้อะไร
ยังไม่รู้อะไร
เดี๋ยวเปิดถ้างั้นถ้าไม่รู้เนี่ยเปิดพร้อมกัน เปิดพร้อมกัน
นี่เราชื่ออะไร
เปิดพร้อมกัน
น้องชื่ออะไร
ผมชื่อ ชัยยันพี่
ชัยยันนามสกุล
กันสอนนะ
สอน
ตื่นบ่เอามันถึงสาบพุทแล้ว
อันนี้อะไรหมูยอหรืออะไร
หมูยอ
อันนี้ชยันเหรอต้นเนี่ยนี่ก็คือยาบ้าครับชยันรู้ดีอยู่แล้ว รู้ดีแล้ว ทำเนียน เสพยาก่อน
เสพไหม
เสพอยู่แล้วในรถก็
แล้วในตัวมีอะไรไหมเนี่ยในตัวมีอะไรไหมขอดูดิ
เดี๋ยวต้องค้นละเอียดอีกทีเดี๋ยวให้ถอด
ชยัน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ตัวนี้ครับหมดเลยนะ
อืม
ชยัน
ถ่ายวิดีโอ
อันนี้ถ่ายอยู่นะครับ
เก็บตัวเดียว
เราคุยกัน ง่ายๆสบายๆนะมันเกมไปละชยันนะชยันรู้ดีว่าเราทำอะไรอยู่
เก็บไว้ก่อนนะผมอยู่ในแพ็ค
ท็อปไปแล้ว ครับ
กรีดไหม เตอร์ เตอร์นี่ไง
ดูผู้หานี่
โอ้โหกิน อันนี้ของออก
ชยัน เป็นคนที่ไหน
คนเห็น
ชยันเป็นคนเห็นนะ
ของมีด
ชยันไปเอามาที่ไหน
เกีย
ชยันคุยกับพี่ตรงๆเลยนี่แต่ว่าก็อยู่นะ
ตรงๆเนี่ย
ไปเอาที่ไหนมา
ผมกับเนี่ยเขา
เขาคือใคร
ครับ
เขาคือใคร
ผมบอกว่าก่อน
เขาคือใคร
ผมมา อยู่
อันนี้แบบ นี่ได้ที่ไหนได้ที่รถชยันเปล่า
เนี่ยนะครับนี่เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะขออนุญาตตัดเค้ก
อันนี้ได้ที่รถชยันเปล่า
แม่นก็ขับหมู
มาใช่เพิ่นเอาที่ไหนมาตำรวจอ่ะเอาที่รถชยันเนาะตะกี้นะ
สะพายอยู่กระเป๋าอ่ะสะพายอยู่กับตัว
อ๋อครับ ผมสบายเลยนะครับ
เออสภาอยู่ไปเลย
ผมพูดถ้าผมบอกพูดก็เป็นอย่างครับนั่นเนี่ย
กล้องบนมีตั้งแต่หน้ามันหรอก
ทำเนียนสูบยาบ้าก็
ผมกินเคยกินครับกินอยู่
มาเดี๋ยวนี้ตัวเจอก็
ตัวนี้เจออยู่ครับ
ก็เจออย่างเขาบัยุ่งกับยาเขาไปอู้ไปเลย
แต่ผมบอกพูดนะว่าผมจะไหมเนี่ย
เพราะ
แต่
แง้งเหีย
แกไปดูตัวอย่างแกไปดูตัวอย่าง
เพราะผมเคยหันแล้วที่เอีย
เห็นไหม
แต่ครับ
เพราะ มัน
200
คือ
เท่าไหร่วะ
ถุงละ100นะครับ
มี 200
ไปถุง 200
200 10ถุงเอ้ยถุงนะ
เอ้ยคือกล่องเดียวก็ได้สี่บ่
เห็นไหม
1 2
เอา A4 มาลองดีกว่า
1 2 3 4 5
เอา A4 ลองพี่เดี๋ยวเอา A4 เอามีดออกก่อนเอามีดออกก่อนเอามีดออกก่อน
นี่นะชยัน
ครับ
ยาเสพติดครับโอ้ชยันเนี่ยมันก็
5
ผมหูอยู่ครับก็เป็นยาแต่ผมบอกหูว่าผมกล้าแม่ครับแม่
เดี๋ยวเพิ่นรู้จะเที่ยวชยันอยู่อ่ะ
บอกหูเหมือนกันแต่ครับ
เอาเป็นอย่างเขาอู้เขามีสิทธิ์เขาจะปฏิเสธนะครับ
จริงๆครับเพราะว่า เนี่ยผม เป็นถุงเนี่ยผมบอกเคยหันสักที่ของนี้เนี่ย
นี่นะ
เขามีสิทธิ์
กินเนี่ย
เขาจะอู้จะได้ก็ได้นะครับ
นะ
แต่ว่าโดยหลักฐานเนี่ยเขา มันมีกล้องอยู่เต็มด่านเนี่ย
ตอนนี้นะลูกครับเดี๋ยวนับเดี๋ยวเขาไปนับ
เนี่ยถุงจะมี10
1,000 2,000ถุงละ2,000
มันละ2,000
6,000
แต่ลูก
โอ้เฮ้ย6,000กี่แตก นะบอก เกมแล้วให้ไปส่งไหนบอกว่า
เดี๋ยว
เปลี่ยน
อันนั้น
มาลูกก่อน ลูกก่อน ลูกก่อนลูกก่อน
ค้นตัวก่อน วัดค้นตัวละเอียดก่อนมีอาวุธป่ะ
ขอนั่ง
ค้นตัวละเอียดนะครับ
เตรียมมันนี้ก่อน เตรียมให้เตรียมไทย ที่ปุ่นไทยยัง
ถ่ายแล้ว